สวัสดีครับ ตามติดชีวิตเราในวันนี้นะครับ อยู่ที่ลานโปรโมชั่นนะครับ ส่วนใหญ่ตามติดชีวิตเราก็จะเป็นประมาณว่าอยู่ในที่ทำงานมากกว่าอยู่ที่บ้านซะอีกนะครับ <laughs> ท้องไร่ท้องนาช่วงหลังนี้ไม่ค่อยได้ไปถ่ายเท่าไหร่ก็เลยมา <laughs> ส่วนใหญ่จะทำงานมากกว่านะคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ส่วนใหญ่ก็จะทำงานแล้วก็ แต่ตามติดชีวิตเราก็จะตามติดชีวิตเราในช่วงที่เราทำงานอยู่อย่างช่วงไลฟ์สดอย่างเงี้ยก่อนที่เราจะไลฟ์สดเราก็จะมีตามติดชีวิตเราเล็กน้อย <laughs> เล็กน้อย เพื่อไม่ให้คุณผู้ชมได้ลืมเลือนกันนะครับ ว่าเราทำอะไรกันบ้างวันวันหนึ่งนะครับ วันนี้ได้ของเล่นใหม่ก็คือ ก็สำหรับคนอื่นอาจจะไม่ได้ใหม่แต่ของเราก็คือเพิ่งคิดได้ว่าเวลาแต่งรูปคือมีน้องคนหนึ่ง ในที่ทำงาน คือจะเป็นคนแต่งรูปภาพต่างๆให้เรานะครับ เวลาเราอยากโพสต์อะไรเนี่ยน้องเขาจะแต่งรูปภาพส่งให้เรา ในการโพสต์ ทีนี้น้องเขาท้องอ่ะจะคลอดอยู่แล้ว เดือนหน้าจะคลอดแล้วพอน้องคลอดแล้วใครจะทำให้เราอ่ะ <laughs> น้องก็ต้องเลี้ยงลูกใช่ไหมกว่าจะมาทีหนึ่งก็ 3-4 เดือนประมาณนั้นนะก็เลยได้โอกาสที่จริงจะถามน้องเขาแต่น้องใช้โปรแกรมPhotoshop น้องใช้โปรแกรม Photoshop แต่เราอยากอะไรที่มันเป็นสำเร็จรูปที่มันง่ายกว่า ก็จะเป็น โปรแกรม อะไรนะ Canva เพิ่งเจอเมื่อเช้านั่งทานกาแฟแล้วคิดได้เราจะต้องทำเองแล้วต่อไป อย่าได้อะไรที่มันสำเร็จรูปก็คือเอาภาพลงไปพิมพ์ตัวหนังสือลงไปใช้ได้เลยอะไรอย่างนี้คือตกแต่งนิดหน่อยก็ใช้ได้โดยที่เราไม่ต้องไป อะไรกับโปรแกรมมากมายนะครับ ก็ใช้ได้ได้ Canva มาโอ้ใช้ได้เลย Canva สุดยอดเลยเดี๋ยวผมจะลงภาพ Canva ให้ดูแล้วก็ลงภาพที่ผมเพิ่งทำเสร็จคือเรียนรู้จากวิดีโอของ YouTube ของอาจารย์เขาเรียกว่าคนที่ลงวิดีโอผมจะเรียกว่าอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยลงมาก็เข้าใจง่ายแล้วก็ตกแต่งง่ายทั้งตกแต่งในทางโทรศัพท์ด้วย แล้วก็ ในทางคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะโทรศัพท์ก็จะใช้แบบง่ายๆตัวหนังสืออาจจะไม่ซับซ้อนเหมือนในคอมพิวเตอร์ แต่คอมพิวเตอร์นี่ ก็ดีอย่างมันมีลูกเล่นอะไรเยอะพอสมควรนะครับนั่นก็นี่แหละ โปรแกรม Canva แนะนำ ไม่ได้ตังค์ไม่ได้อะไรกับเขานะคือไม่ได้โฆษณาด้วย แต่ว่าแนะนำใช้โปรแกรมนี้ในการตกแต่งภาพแล้วก็เวลาโพสต์ต่างๆ ผมเพิ่งตกแต่งนับไม่ใช่ตกแต่งก็คือทำแป๊บเดียวหน้าปกของ YouTube เนี่ย YouTube นี่แหละ ตามติดชีวิตเรานี่แหละ ในชื่อของ YouTube ผมจะเป็นสีสันชีวิตเราลิขิตเองนะครับเนี่ยก็จะเป็นประมาณเนี้ยเห็นไหม หน้าปก YouTube เนี่ยประมาณนี้แหละประมาณนี้เห็นไหมก็โอเคก็สวยนะก็สวยแต่ว่า เพียงแต่ว่า ความที่เราอะไรนะหนึ่งเวลามีน้อย 2 ก็คือการเรียนรู้ยังน้อยอยู่ 3 ความคล่องแคล่วในการใช้โปรแกรมยังน้อยอยู่ ก็พยายามจะ ใช้ให้บ่อยๆ แล้วก็ความคล่องแคล่วจะได้รวดเร็วขึ้น แต่ผมชอบทางลัดส่วนใหญ่อย่าง Photoshop อะไรต่างๆ ผมก็จะทำแบบเอาไว้อย่างวิดีโอตัดต่อวิดีโอเนี่ยผมก็จะมีโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ Movavi แล้วก็ ทำแบบเอาไว้เลยพอถึงเวลาแล้วก็ เอาแบบลงปุ๊บแล้วก็เอารูปภาพที่เราจะไปตัดต่อวิดีโอเนี่ยเอาลงอีกทีหนึ่งเห็นไหม ผมชอบอะไรที่มันง่ายๆ มากกว่าไม่ชอบที่สมองคิดเปลืองเปลืองเปลืองสมอง ก็เลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกให้คิด ให้พยายามใช้สมองให้มากที่สุดนะอัลไซเมอร์จะไม่กินก็บอกว่าอย่างนั้นนะครับอ่ะก็ถึงเวลาจะไลฟ์สดแล้วก็ตามติดชีวิตเราก็เพียงแค่นี้ก่อนก็เลยมาแนะนำว่าวันนี้มีของเล่นใหม่ในเรื่องโปรแกรมการตกแต่งภาพโปรแกรมในการทำอะไรที่มันโพสต์ออกมาแล้วมันดูสวยมากขึ้นนะครับ ก็คือโปรแกรม Canva สวยมากสวยมาก สวยจริง ๆ แล้วก็บางทีในอนาคตอาจจะมีโปรแกรมที่สวยกว่านี้ง่ายกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ใช้ Canva ไปก่อนนะในการโพสต์ภาพต่างๆนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวตอนไลฟ์สดต้องใส่แมส